ในบริเวณอรัญญิกกำแพงเพชรแต่เดิม ก่อนประกาศเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ วัดป่ามืดนอกเป็นส่วนหนึ่งของบริเวณอรัญญิก แต่เมื่อประกาศเป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์แล้ว วัดป่ามืดนอก อยู่นอกรั้วของอุทยานประวัติศาสตร์ จึงมีคนเข้าชมน้อย เพราะคิดว่าไม่มีอะไรสำคัญ ความจริงวัดป่ามืดนอกมีความสำคัญ และเป็นที่รู้จักของคนกำแพงเพชรก่อนวัดใดๆในเขตอรัญญิก ด้วยมีพระเครื่อง พระบูชาที่งดงาม และสมบูรณ์จำนวนมาก วัดป่ามืดอยู่ในบริเวณที่ต่ำสุดในเขตอรัญญิก ทำให้ภูมิทัศน์ของวัดป่ามืด รกครึ้มและมืดมากกว่าวัดใดๆในบริเวณนั้น คนกำแพงเพชรจึงเรียกกันโดยทั่วไปว่า วัดป่ามืด สิ่งที่น่าประหลาดกว่าวัดอื่นๆก็คือ บริเวณที่ตั้งวัด มีระดับของพื้นที่ต่ำมาก น่าจะสร้างก่อนวัดทุกวัดในเขตอรัญญิก วัดป่ามืดนอกเป็นวัดขนาดเล็ก มีโบสถ์และเจดีย์ทรงลังกาขนาดย่อม ด้านสังฆาวาสราษฎรเข้ามาปลูกที่อยู่อาศัยกันอยู่เต็มมีเหลืออยู่เจดีย์รายเป็นที่ไม่เจน มีบ่อน้ำโบราณ ซึ่งบริเวณอรัญญิกกำแพงเพชรแล้งน้ำจึงมีการขุดบ่อในทุกวัด วัดป่ามืดนอกผู้สร้างน่าจะเป็นคหบดีมิใช่เจ้าเมือง แต่พระเครื่องพระบูชาที่ค้นพบ กลับงดงามมากจึงไม่อาจสรุปได้ สิ่งที่แปลกที่สุดของวัดป่ามืดนอก คือพระโกลนศิลาแลง ซึ่งธรรมดาจะไม่มีหูตา จมูกปาก และรายละเอียดของพระ จะเป็นพระที่มีปูนฉาบอยู่ และรายละเอียดจะตกแต่งจากปูนมากกว่าศิลาแลง แต่พระพุทธรูปทุกองค์ในวัดนี้ มีหลักฐานที่ชัดเจนว่า ศิลาแลงมิใช่โกลน แต่เป็นศิลาแลงที่ตกแต่งรายละเอียดของพระพักตร์ มีพระเนตร พระกัน พระนาสิก พระโอษฐ์ที่ชัดเจน จะหาชมแห่งใดไม่ได้ นอกจากวัดป่ามืดนอกแห่งนี้ จึงนับเป็นสิ่งประหลาดที่สุดของวัดป่ามืดนอก แต่ผู้คนที่มาเที่ยวชมอุทยานมิได้มีใครที่จะแวะชม พากันผ่านเลย ด้วยเห็นเป็นวัดเล็กๆ จึงไม่น่าจะมีอะไรสำคัญ แต่ผิดถนัด ถ้าท่านผ่านมาหน้าประตูอุทยานประวัติศาสตร์ โปรดได้แวะชม แล้วความอิ่มเอมในอารมณ์ สุนทรีแห่งประวัติศาสตร์ศิลป์ จะทรงจำอยู่จิตแห่งท่านมิเลือนลืม วัดป่ามืดนอก วัดที่ผู้คนผ่านไป สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมกันอีกเช่นเคยค่ะ พร้อมด้วยวิทยากรประจำการของเราอาจารย์สันติอภัยราชสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์นี้นี่เรามาอยู่ใกล้ๆอุทยานประวัติศาสตร์เลยคือไม่ไกลมากนะคะ เดินไม่กี่ก้าวก็เข้าไปได้เลย วัดที่น่าสนใจซึ่งอยู่ปากทางเข้าเลยนี่คือวัดป่ามืดนอกไหมคะอาจารย์ วัดนี้หญิงสงสัยมากว่าทำไมชื่อถึงชื่อนี้ล่ะคะอาจารย์
ต้องสันนิษฐานเอานะครับว่าป่ามืดคงจะ เข้ามาที่นี่ค่อนข้างยากครับคงมืดครึ้มคงจะมีต้นไม้ปกคลุมมากนะครับเพราะเราดูลักษณะของวัดเนี่ย
ค่ะ
ต่ำกว่าทุกวัดในเขตอรัญญิกเลยนะฮะต่ำกว่าทุกวัดแต่ที่ไม่ได้อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์เพราะว่าอุทยานเพียงกั้นรั้วเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย บริเวณอรัญญิกเนี่ยคงตั้งแต่ทางเข้านะตั้งแต่ทางเข้าเลยแต่เรากั้นรั้วแค่นี้เลยทำให้ว่าอุทยานเราอยู่แค่นี้จริงๆแล้วไม่ใช่ขอบเขตนะจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ เห็นที่ชื่อวัดป่ามืดนอกนี่แสดงว่ามีป่ามืดในด้วยใช่ไหมคะ
มีป่ามืดในด้วยแล้วเราจะไปชมป่ามืดในกันนะฮะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่ด้านหลังของเรานะคะอาจารย์สังเกตวัดนี่ดูบนนี้ก็สวยแล้วนะคะอย่างอยากจะเข้าไปชมใกล้ๆอะค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปชมวัดนะคะ ก็ควรจะมาศึกษารายละเอียดสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าพอมาชมแล้วนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
คือชื่อของวัดนะฮะ
ค่ะ
คือคนกำแพงเพชรส่วนทั่วไปเขาเรียกว่าวัดป่ามืดนะฮะ
ค่ะ
วัดป่ามืดแต่คราวนี้อาจจะอ่านผิดหรือไงไม่ทราบหรือว่าไม่ได้ดูละเอียดนะฮะมันเป็นวัดป่ามือนะภาษาอังกฤษก็เป็นป่ามือเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ถ้าแก้ไขก็ยังแก้ไขได้ทำให้ชาวต่างประเทศและนักท่องเที่ยวไม่เข้าใจผิดนะฮะ
ค่ะแต่ระหว่างที่ยังไม่แก้นี่ก็แนะนำให้อ่านป้ายด้านหน้าก็จะมีป้ายหนึ่งด้านนั้นจะถูกนะคะ
ด้านหน้ามีป้าย ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะอาจารย์คะก่อนที่เราจะขึ้นไปดูด้านบนตรงด้านหน้านี้เราจะเห็นเป็นใบเสมาใช่ไหมคะอาจารย์เป็น
ครับ
ลักษณะจะอยู่ ในแนว
คือถ้าโบสถ์ทั่วไปก็มีใบเสมานะฮะมีใบเสมาแน่นอนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งก่อสร้างเนี้ยคือโบสถ์แน่นอน
เป็นโบสถ์นะคะ
โบสถ์แน่นอนฮะเพราะมีใบเสมา
ซึ่งใบเสมาก็จะมีอยู่รอบเลยจากที่เราเดินสำรวจ
เป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์ฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยนะคะซึ่งมี2ทางขึ้นด้วยกันน่าจะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นทางขึ้นทางหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกก็ทางลงทางหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ อาจจะเป็นได้ฮะไม่รู้ว่าคนโบราณเขาจะมาตรฐานอย่างนั้นหรือเปล่านะ
<laughs>
แต่ก็
ค่ะ
มีบันไดสองข้าง
จะดูจากจุดไหนก่อน